ตรงมาสัก60 เมตรครับอีก49
10 เมตรครับ
40 เมตรครับ
หมุนครับแวดล้อม
20 เมตรครับ
20 เมตรครับหัวเรือ standby ครับ
ครับหัวเรือ standby ครับ
ได้ตำแหน่งครับ
ปล่อยสมอซ้ายครับ
สมอซ้ายครับ
เรือส่งหัวแวดล้อม
ครับ RBC แพทย์40ครับ ครับเบสมอเดินหน้าเบาหน่อยครับ ครับรับทราบครับ
ไปเลย
เข้าไปไม่ได้นะตรงกลางโยนไกลหน่อยนะครับ เดี๋ยวมันจะกระแทก
เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อน
ยังไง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 
ไป เลี้ยงไว้ก่อน
พี่ถอยเบาๆนะ
เลี้ยงไว้เฉยๆอ่ะ
มันไม่เฉยอ่ะขึ้นมันไม่เฉยให้กูอ่ะมึงเห็นไหมเนี่ย <laughs> มันพัดพี่ไปหาเรือ ดัดให้อ่ะ กดไหมกดไหม
เฮ้ยเบรกเลยเดี๋ยวเข้า fender พี่ถอยหลังหน่อย
เชือกหัวเรือเก็บเลยครับเดี๋ยวเข้า fender ล็อกเลย
ครับผมกำลังเก็บเลยครับ
สวัสดีโชคดีครับ XC9 แวดล้อมขึ้นเชือกหัวไทยกดครับ
หัวแวดล้อมผมขึ้น
สวัสดีโชคดีครับเนี่ย